สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนนะในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาอีกแล้วพี่นะครับในหนึ่งชุดนี้นะครับ ผมจัดแบบโปรโมชั่นผสมไปด้วยนะครับนะจะได้เขาเรียกอะไรลุ้นระทึกนะครับนะใครไวใครได้ครับพี่นะครับในชุดโปรโมชั่นของเรานะนะครับนะเป็นชุดที่แบบว่าพระนับจัดว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะอยู่ในชุดนะ ลองเข้ามารับชมดูพี่นะครับในช่วงเช้าๆนะครับเขาเรียกว่าโปรโมชั่นคนตื่นเช้าแล้วกันนะ <laughs> อ่าโปรโมชั่นคนตื่นเช้าแล้วกันพี่นะครับสวยเด็ดเผ็ดดุเด็ดเผ็ดมันอีกเช่นมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ รายการแรก เนี่ยบางอย่างไม่ได้แกะเลยพี่นะเออบางอย่างไม่ได้แกะดูดูแต่ละองค์นี่มา ใหม่นะพี่นะน้ำใหม่ยกชุดเลยนะชุดเช้าดูดิเนี่ย นะบางอย่างดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญพิมพ์สมาธินะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อเลยนะเขาเขียนว่าวัดไซอ่ะ นะครับเออวัดไซอ่ะหลวงพ่อวัดไซหลวงพ่ออะไรอ่ะ เนี่ยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับไม่ใช่พระทั่วไปพี่นะครับดูดิเนี่ย สามร้อย นะครับเออสามร้อยสามร้อยแล้วก็เนี่ยเอาชุดหลวงปู่ทวดเลยไหนๆก็มาแล้วดูเนี่ยชุดหลวงปู่ทวดนะมีวัดปราสาทมีวัดเอ่อวัดเมืองยะลานะครับเออวัดปราสาทวัดเมืองยะลา วัดอะไรนะตะวันเราเยอะแยะมากมายพี่นะครับหลากหลายวัดนะครับผสมอยู่ในนี้หกองค์ พระแท้ทั้งนั้นเลยพี่ แนวพี่พี่จ๋าพระแท้ทั้งนั้นเลยนะหลวงปู่ทวดหกองค์นะเอาไปแจกเลยเอาสี่ร้อย พระแท้หกองค์สี่ร้อยบาทองค์ไม่ถึงร้อยพี่นะครับอ่าองค์ละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับแบ่งให้ดีกว่าไปเดินเขี่ยกองอีกนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆและเป็นพระแท้ด้วยนะครับในราคาย่อมเยาตอนเช้าโปรโมชั่นของเราพี่ ไปไปกันต่อพี่แนวองค์นี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับของหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะสี่เหลี่ยม เนี่ยดูได้พี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะลงรักปิดทองพิมพ์สี่เหลี่ยมหลังแบบ สี่เหลี่ยมหลังแบบครับพี่ สี่เหลี่ยมหลังแบบเอา สามร้อย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่ออันนี้เป็นไข่ผ่าซีกพิมพ์เล็ก เนี่ยพระแท้เนี่ยพี่เห็นไหมไข่ผ่าซีกพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กเอาสามร้อย คือผมบอกแล้วนะครับผมเหมามานะครับในช่วงเช้าผมจัดให้เลยนะครับไม่มีกั๊กครับพี่เหมาได้ตอนไหนจัดให้ตอนนั้นเลยนะครับองค์นี้ไปสามร้อยเนี่ยดูดิพระแท้แลดูง่ายพี่เอ่อหลวงพ่อหลวงปู่ดีหลวงพ่อดีวัดพระรูปไหม เนี่ยดูง่ายๆพระแท้ๆเนี่ยสามร้อย คือไหนแบ่งได้เราแบ่งพี่ในช่วงเช้านะครับอ่าไหนแบ่งได้เราแบ่งเลย อ่าแล้วก็มีอ่าในชุดมีพระชุดมีอีกไหมผมคือคุณคุณนะนี่นี่พระชุดเนี่ยสี่ร้อยบาทดูเนี่ยพระแท้ๆทั้งนั้นอันนี้ถ้ามะปรางนะพี่แค่ถ้ามะปรางองค์เดียวก็คุ้มแล้วเนี่ย ถ้าปางเนื้อดินพระแท้นะถ้ามะปรางเนื้อดินนะครับดูได้เลยเนี่ยพระแท้เลยดูง่ายเนี่ยถ้าปางเนื้อดินแล้วก็มีพระใหญ่คล้ายหลวงปู่สุขมีอยู่สององค์เนี่ย เป็นเม็ดเม็ดนะเนี่ยเป็นเม็ดผงคุกรักแล้วก็องค์นี้จะเป็นพระปิตาอ่าเป็นของหลวงพ่อเกษมกับหลวงพ่อหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปิตาน้ำมิแล้วก็นี่ครับพี่เขมโกนะครับพระแท้ๆทั้งนั้นนะครับเอาสี่ร้อยห้าองค์ ใช่ไหมห้าองค์สี่ร้อยองค์ไม่ถึงร้อยเหมือนกัน บอกแล้วจัดโปรโมชั่นได้เลยพี่ในช่วงเช้า นะครับเอาใจคนตื่นเช้าเนาะเอาใจคนตื่นเช้าครับพี่ ไปต่อนะครับองค์ต่อไปเป็นพระกิ่ง นี่ดูพระกิ่งเนี่ยนี่ดูตอนองค์นี้เพิ่งได้มาเห็นไหมเนี่ยไม่มีลงครับพี่นะในช่วงเย็นยังไม่มีลงเลยนะเพิ่งได้มา นี่เห็นไหมเนี่ย เขาเขียนไว้เนี่ย นะครับอันนี้เขาเขียนไว้ว่าทูลเก้า ทบ แล้วก็มีตัวเลข เนี่ย นะครับองค์นี้เอา โอ้โหพี่ราคาแบบอันนี้น่าจะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อทบนะ เอา เอาไปพันห้า หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้ขอไว้องค์นึงนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมบอกแล้วว่าในชุดช่วงเช้านะครับนะเพิ่งได้มาแบบนี้นะสุดยอดนะครับนะไม่ได้มีบ่อยๆนะครับองค์ต่อไปครับพี่สำหรับองค์นี้นะ เป็นปรุหนัง นะครับนะพี่พี่จ๋าเป็นปรุหนังดูง่ายเลย ปรุหนังอยุธยา นะครับปรุหนังอยุธยาครับพี่ ดูพิมพ์ดูฟอร์มอยู่ในตลับพุกด้วยนะครับเห็นไหมดูพิมพ์ดูพิมพ์ดูฟอร์มพระเลยนะครับปูหนังปูหนังเอาห้าร้อยนะปูหนังนะเอาไปห้าร้อยบาท นะครับปูหนังห้าร้อยบาท นะครับปูหนังห้าร้อยแล้วก็อย่างเงี้ยพี่นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันอ่ะ ใช่หลวงพ่อกวย นะครับใช่หลวงพ่อกวยไหมพี่นะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะ หลังยันแบบเนี้ย สามร้อย นะครับพระเอ่อสมเด็จพิมพ์ปกโพแล้วกันนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับส่วนตัวมองว่าเป็นของ เป็นของหลวงพ่อกวยนะนะครับเอาสามร้อยนะครับเผื่อเผื่อใครรู้นะครับเออเผื่อใครรู้หรือดูเป็นนะครับนะทางเราก็จัดให้ นะครับพี่พี่ทางเราก็จัดให้ไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับพี่พี่จ๋าไม่เคยขาดจัดให้ตลอดอ่าผมก็ดูผีนะครับอันนี้เนื้อสวย พี่นะเพราะผมก็ดูผีนะครับเนื้อสวยเลย นะครับเนื้อแบบนี้คือเขาเรียกว่าเนื้อเนื้อเนื้อมวลสารนะครับนะเออเนื้อมวลสารนะพี่ เอา เอาสามร้อย นะครับเนื้อมวลสารนะสามร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อหลวงปู่สุขวัดโพไซเออหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง อันนี้เป็นเหรียญหลังข้างนะครับนะหลังข้าง วัดตโนดหลวงหลังข้าง หลังข้างผมเอา เอาสามร้อย หลังข้างนะสามร้อยบาทนะครับพ่อบ้านแหลมอันนี้ดูง่าย เหรียญได้ได้ได้เก่าได้เดิมเลยพี่แนวเหรียญพ่อบ้านแหลม คาบตะกันหล่อเหรียญเห็นไหมคาบตะกันด้านในพี่ก็มองออกนะผมเชื่อว่าพี่ๆก็มองกันออกนะครับคาบตะกันนะร่องรอยการหล่อ เป็นกันอยู่แล้วนะพี่ๆเป็นกันอยู่แล้วดูดิ เห็นไหม เดิมคือเดิมจริงแนวนะพระเรานะเดิมคือเดิมจริงครับพี่ องค์นี้ผมเอา บ้านแหลมนะบ้านแหลมผมเอาเอาห้าร้อยนะครับไม่มีแน่นอนพี่นะครับการันตีได้เลยไม่มีแน่นอนนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็วัดพลับนี่ เห็นไหมดูเนื้อพิมพ์ดูพิมพ์พระดูเนื้อพระเนี่ยอันนี้เป็นวัดพระ เห็นไหมพระเพิ่งได้มาพี่นะสดๆร้อนๆเลย องค์นี้เอา เอาสามร้อย วัดพระ วัดพระกักไม่ขีดนะครับมาต่อเนื่องกันยาวๆเลยพี่นี่กักไม่ขีดพี่นี่น่าจะเป็นของอาจารย์นองหรือเปล่า แล้วกักไม่ขีดครับพี่ นะครับเล่นกันแบบยาวๆไปเลยอะองค์นี้เอาสามร้อยกักไม่ขีด ใส่กันแบบยาวๆไปสามร้อยบาทนะครับเหรียญเจ้าคุณนอ อันนี้เป็นจเรตำรวจนะนะเหรียญเจ้าคุณนอพี่นะเป็นเหรียญนาคปก เหรียญนาคปกก็พี่แนวเจ้าคุณนอ ปีหนึ่งสี่ เอาสามร้อย แล้วสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จครับพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นี่จะอ่าออกแบบว่า ออกหนึกนุ่มนะครับนะออกหนึกนุ่ม ก็ผมว่าก็เดิมดีนะนับเรียบมาเดิมๆเลยรอยปีรอยแย้ด้านหลังก็เป็นร่องรอยของเขาอยู่แล้วนะพี่นะร่องรอยการเซ็ตตัวเขาอยู่แล้ว ซึ่งองค์นี้นะครับ เดิมมากเดิมและธรรมชาติเอาสามร้อยสมเด็จอยู่ในเลี่ยมใสเลี่ยมพลาสติกเอาสามร้อยบาท นะครับเห็นไหมบอกแล้วพระเพิ่งได้ผมก็จัดให้นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดแล้วก็ชุดเนี้ยเนี่ยพี่ลองดูดิเนี่ยชุดน้อยๆของเขาบ้านนี้ชุดน้อยเยอะนะผมบอกไว้ก่อนนะนะผมคัดมาให้ดูดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพระดีๆก็เลยอันนี้เนี่ยตลับสีพึ่งตะกรุดนะ อันนี้หลวงพ่อเกษมนะหน้าปกเนี่ย เห็นไหมเขาเขาตอบคำว่าเกษมไม่ได้เห็นไหม พระดีๆงั้นนะครับไม่ใช่พระแบบเออทั่วๆไปอันนี้เจ้าคุณศรีวัดอ่างเนี่ย วัดอ่างศิลาเนี่ยเจ้าคุณศรีเนี่ยหลังยันกระบองไขว้เนี่ย เห็นไหมพระแท้ๆทั้งนั้นนะพี่ นะครับเออพระแท้ๆทั้งนั้นเข้ามารับชมดูพี่ ถุงนี้น่าจะประมาณหกเจ็ดองค์อะนะครับหกเจ็ดองค์อะเอาสี่ร้อย ยังไงก็คุ้มนะครับไปนั่งคัดนั่งส่องกันแบบเพลินๆอ่ะนะครับผมเทให้หมดเลยนะครับผมบอกแล้วชุดเล็กที่ได้มานะครับเนี่ยอย่างกับชุดรูปหล่อเนี่ย รูปรูปหล่อมีกี่องค์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดองค์นะประมาณเจ็ดองค์นะรูปหล่อนะดีๆทั้งนั้นเลยนะมีพระกิ่ง มีพระกิ่งมีหลวงพ่อทบหัวไม่ขีดมีหลวงพ่อเขียนนะครับหลวงพ่อสุวรรณนะครับพระอัครสาวกแล้วก็สังกระจายนะ เอาสี่ร้อยเจ็ดองค์นะครับผมให้เลยนะครับสี่ร้อยบาท ไปนั่งส่องเพลินๆเลยพี่นะครับพระบ้านๆนะครับเนี่ยไม่ใช่พระของเล่นนะดูดิแต่ละองค์นะครับไม่ใช่พระของเล่นนะครับ พระบ้านๆนะครับมอบความสุขให้ตอนในช่วงเช้าๆครับพี่ โคตรคุ้มเลยนะครับสี่ร้อยบาท นะครับไม่มีหรอกพี่นะไปเขี่ยยังยังยังราคาแพงกว่าผมเลยนะครับเออให้เขี่ยเนื้ออย่างนี้ได้นะนะครับราคาแพงกว่าผมแน่นอนนะครับมาต่อเนื่อง อันนี้น่าจะเป็นอ่าเป็นพระปิตาครับพี่นะครับแขนแบบว่าวงแขนเขาจะแบบว่าเขาเรียกอะไรกว้างๆเนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมวงแขวนกว้างๆนะครับเนื้อสวยๆนะ อ่าเม็ดนี้เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับ เห็นไหมผมเล่นนี่แทบจะไม่มีราคาห้าร้อยเลยนะครับเออแทบจะไม่มีเลยพี่ราคาห้าร้อยนะนะครับมีแต่สามร้อยรัวๆไปอันนี้เป็นปูสุกครับพี่ ปูสุกเนื้อตะกั่วครับพี่นะครับออกอมแดงเลยนะ จานจมไปได้ไหม เห็นรอยจานไหม สามร้อยบาทนะครับปู่สุขกับพี่เป็นเนื้อตะกั่วออกแดงนะสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมพี่ เห็นไหมรัวกันในราคาที่แบบเบาๆอ่ะนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นพระครูพิบูล นะครับนะที่ระลึกครับพี่สองสี่แปดหนึ่งนะพระครูพิบูล อันนี้มีตัวตัวโค้ดตัวยันตัวอะไรด้วยนะ เอาเอาห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้นะพระครูพิบูลเอาไปห้าร้อย นะครับห้าร้อยแล้วก็อุปคุตนะครับพี่พี่อันนี้อุปคุตนะ อุปคุตถือบัว นะครับอุปคุตถือบัว เห็นไหมเดิมธรรมชาติไปละอุปคุตถือบัว สวย อ่าต้องขออนุญาตใช้คำว่าเขาสวยจริงนะครับอ่าสวยจริงครับพี่ เนี่ยอุปคุตเนี่ยเอาสามร้อยนับเนื้อออกแดงฝุ่นยังจับอยู่เลยเนื้อออกแดงเลยนะนะครับเออสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้เป็น จริงๆองค์นี้เป็นเป็นซุ้มกอพิมพ์กลางเนี่ยเป็นพิมพ์กลางครับพี่เนื้อออกนวลๆนะครับเนื้อเขาจะออกนวลๆพี่ ซุ้มกอพิมพ์กลาง เนี่ยครับพี่พี่จ๋าซุ้มกอพิมพ์กลางเนื้อออกนวลๆเอา เอาสามร้อยซุ้มกอพิมพ์กลางสามร้อยบาทนะครับแล้วก็พ่อกวยครับพี่ อ่าปกโพนะครับพี่พี่เห็นไหมปกโพนะครับพ่อกวยนะ เนื้อสวยไหมล่ะเนี่ยดูดิเห็นไหมพ่อกวยนะครับสวยเดิมธรรมชาติ นี่ครับพี่นะครับสวยเดิมธรรมชาติ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับพระได้เดิมให้ธรรมชาติดูดิ หลวงพ่อกวยนะครับโพย้อยๆเห็นไหม เอา เอาสามร้อย สามร้อยบาท นะครับให้อีกชุดนึงพี่นี่ชุดนี้สี่ร้อยเนี่ยดูชุดนี้นะเนี่ยเพียช้างเนี่ยอันนี้ใช่งอแกะไหมดูดิมีสองมีสองตัวนะช้างแล้วมีตะโพน มีตะโพนแล้วก็มีแม่นางกวักปูอิ่มเลยแท้เลยเนี่ยแม่นางกวักปูอิ่มเนี่ย เห็นไหมนางกวักปูอิ่มวัดหัวเขา เนี่ย เอาแบบเอาแบบเด็ดๆให้เลยอะนะครับตะโพนเนี่ยหลวงพ่อพักเนี่ย ช้ำหน่อยแต่ดูง่ายนะครับเออช้ำหน่อยแต่ดูง่ายนะครับเป็นกันอยู่แล้วพี่ๆก็เป็นกันอยู่แล้วนะครับเอาสี่ร้อยนะครับ ไปแบ่งปันกันนะพี่นะครับเออแบ่งปันกันนะพี่นะครับเราก็พระรอดพระรอดนี่ก็เนื้อสวย ออกเขียวไหม เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับแล้วเนื้อแกร่งมากเอาสามร้อยพระรอด นะครับพระรอดเอาสามร้อยบาท นะครับพระรอดสามร้อยแล้วก็พระอุ้มบาทแล้วนี้เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะ องค์นี้เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะ นะครับเป็นพิมพ์บ้านแหลมนะครับ เนี่ย เป็นพิมพ์บ้านแหลมนะครับเมกสิทธิ์ครับพี่ เมกสิทธิ์ผมเอา ห้าร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ อองค์ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นผมดูแล้วเป็นถ้ำเสือพี่ ดูง่ายเห็นไหม นะครับอันไหนอันไหนที่ดูง่ายคือดูง่ายเลยพี่นะครับถ้ำเสือนะ
เฮ้ยซื้อมา
สุพรรณบุรี
ซื้อมาหลายบาทนั่นน่ะ
นะครับถ้ำเสือเอาเอาเก้าร้อยแล้วกันพี่
อืม
นะครับถ้ำเสือนะดูดิเห็นไหมอันนี้ดูง่ายนะครับอันนี้เน้นดูง่ายเลยนะครับถ้ำเสือนะ เห็นไหมนี่พิมพ์เล็กดูง่ายพี่
ไม่ใช่ของเล่น
นะครับถ้ำเสือนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับในยามเช้าๆของเรา
ของเล่นเนาะ
นะครับในยามเช้าๆของเราก็พี่อันนี้เป็นงอแกะพระพุทธนะครับอันนี้เป็นปลายมีดแกะนะครับไปแกะเป็นคล้ายๆแม่นางกวักของหลวงพ่อเดิมพี่ แต่ผมดูศิลปะแล้วน่าจะเป็นทิศทางนั้นนะนะครับผมดูจากศิลปะ นะครับน่าจะไปในทิศทางนั้นนะครับของหลวงพ่อเดิมครับพี่ เห็นไหมนี่มีรอยจานมือด้วยนะ นี่ครับพี่พี่มีร่องรอยในการจานมือด้วยนะ เอาเอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงปู่ทิมครับพี่นะครับขี่แพะโอ้โหนี่สวยเลยนะครับสวยดูง่ายสบายตาครับพี่นะครับหลวงปู่ทิมพิมพ์ขี่แพะ นะครับสวยดูง่ายสบายตา อีกอย่างคือดูด้านหลังเห็นไหมดูไข่นะเออดูไข่ดูเนื้อดูความแห้งนะพี่พี่ดูไข่ดูเนื้อและดูความแห้ง อันนี้แห้งจริงเก่าจริงครับพี่แล้วตัวยันเห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งเลย สามร้อย นะครับส่วนมากนี่เช้านี่ผมจัดสามร้อยให้แบบรวยๆนะนะครับเป็นกองเลยพี่สามร้อยเนี่ยเออสามร้อยนี่เป็นกองเลยพี่นะครับแล้วเม็ดนี้แบบ นี่จริงๆเม็ดนี้แท้ดูง่ายเลยนะนะครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าเป็นที่ไหนนะครับเออเดี๋ยวผมจะดูให้ นะครับดูให้พี่ๆสมาชิกของเรานะพี่นะว่าเป็นที่ไหนนะครับพระเดิมอ่ะ พระเดิมพระธรรมชาติแบบนี้พี่นะครับนะเราไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับเออพระเดิมพระธรรมชาตินะครับเป็น เป็นพิมพ์ของที่ไหนเอ่ยนะครับไอเราก็อยากรู้เนี่ยกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่รู้จะเป็นไปตรงกับพิมพ์ไหนของใครนะครับเออไม่รู้จะไปตรงที่ไหนนะครับผงคู่รักพิมพ์เสมานี่หรือเปล่า คือมันมีหลากหลายสำนักในการสร้างเหลือเกินเลยนะครับทางเราก็นะว้าวุ่นและวกวนนะครับจะเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับหรือหลวงพ่ออะไรหรือจะเป็นพิมพ์นี้กิมตึงนะครับเออกิมตึงประคำรอบหรือจะเป็นโอ้หลากหลายนะครับหรือจะเป็นแบบนี้บัวรอบหรือบัวอะไรโอ้เอางี้ว่าพี่ลองไปหาแล้วกันพระแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไปหาได้นะครับใครรู้ที่ก็จัดไปแล้วกันพี่ถือว่าผมมาแบ่งปันในยามเช้าเอาสามร้อยบาทนะครับไม่ได้เอาแรงพี่ในยามมาพระเดิมๆแบบนี้นะครับเราก็อันไหนรู้เราก็บอกอันไหนไม่รู้เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับเราไม่ได้มาแกล้งแอปนะครับอันนี้ก็จะเป็นฐานแซมวัดระฆัง นะครับฐานแซมวัดระฆังเนื้อหนึ่งนุ่มดูง่ายสบายตา เห็นไหมพี่ฐานแซมวัดระฆังนะ เห็นไหมเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายสบายตาสามร้อยบาทเท่านั้นที่หวั่นไหว นะครับพี่พี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับก็แบ่งปันกันเนาะสามร้อยฐานแซมวัดระฆัง วัดระฆังแล้วก็เหรียญ แล้วจริงๆอันนี้ก็น่า น่าน่าน่าส่องดูนะเพราะแท้อะเดี๋ยวเดี๋ยว พระชยพิวัตรเนี่ยนะครับไม่รู้ที่ไหนนะ คือพระชยาภิวัฒน์นะครับ ก็เนี่ยสุราษฎร์ธานีนะ พระบรมธาตุชยานะครับ สุราษฎร์ธานีครับพี่เอาสามร้อย แล้วบางทีก็ผมเหมามาด้วยเนาะนะหลงมาเอาสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมแล้วก็อันนี้ลพบุรีพี่ตะกั่วหินแดง ลพบุรีเลย ลพบุรีได้เดิมได้ดูง่ายนะครับนะเออได้เดิมได้ดูง่ายนะครับลพบุรีหลังลายผ้า เห็นไหมลพบุรีหลังลายผ้า ลายผ้าผมเอา เอาเท่าไหร่ดีพี่เออเอาเท่าไหร่ดีพี่ เอาไป เอาไปสามร้อยอ่ะนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่นะครับไหนๆก็จะลดกระหน่ำ summer sale แล้วในวันจันทร์ให้ในราคานี่แหละสามร้อยรัวๆไป เฮ้ยนี่เป็นพิมพ์พิมพ์โบราณปะเนี่ยนะครับเป็นเม่นอะไรเม่นมังกรป่ะพี่ ถ้าหลวงพ่อปานนะ โอ้โหพี่ดูเขาดิ เก่าปึ๊กอะเนี่ย ดูนะครับนะดูความเก่าเนี่ยนะเมื่อดูความเก่าเนี่ยเก่าปึ๊กนะครับเอาเอาห้าร้อย เบาๆไปพี่นะครับนะเม่นมังกรนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ เบาๆนะครับเออแบบกระซิบกันแบบเบาๆนะครับ ตรงนี้ผมชอบมากนะนะครับนะนี่จะเป็นทุ่งเศรษฐี นะครับกรุทุ่งเศรษฐีนี่เนื้อจะออกจืดๆหน่อยนะครับแล้วก็มีรอยกระหนกที่มีความคมผ้าอาจจะใช้ช้ำหน่อยนะแต่พี่ได้ความคลาสสิกแน่นอนแร่มะขามนี่ขาดไม่ได้นะครับที่เขาเรียกกันว่าแร่มะขามงามจับใจนะครับจับจริงๆครับพี่จับทั่วทั้งองค์พระเลย เอา เอาสามร้อยจบแบบง่ายๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับของเราในชุดนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ยิ้มครับพี่พิมพ์ชลูดนะครับหลวงปู่ยิ้มนะพิมพ์ชลูดอันนี้เก่าจริงครับพี่นะครับ คือมวลสารนะเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับมวลสารแบบนี้ไม่สามารถโกหกกันได้นะครับยังไงก็ไม่สามารถโกหกกันได้ดูเนื้อเลย หลวงปู่ยิ้ม หลังเรียบแบบสวยมากอะเอาห้าร้อยบาท นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ